ปิดท้ายกันด้วยการเปิดสำนักงานใหม่นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เปิดสำนักงานหาดแห่งใหม่นะคะในการรองรับการขยายงานและยกระดับการบริการสมาชิกสะท้อนความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพบริการและสวัสดิการบุคลากรอย่างยั่งยืนค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลหาดใหญ่จำกัดจัดพิธีเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่บนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์หนึ่งซอยห้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่โดยมีนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีของผู้แทนหน่วยงานและสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมจำนวนมากในการนี้นายแพทย์ชรินทร์แพทยนันทเวชประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างอาคารใหม่เพื่อรองรับการขยายตัวและเพิ่มประสิทธิภาพการบริการแก่สมาชิกพร้อมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะคะอาทินายมนูบุญศรีมณีชัยประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่และสหกรณ์จังหวัดสงขลานอกจากนี้ก็ยังมีหลายหน่วยงานเข้าร่วมสนับสนุนเงินสมทบเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่สะท้อนพลังความร่วมมือในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของพื้นที่
อาคารใหม่แห่งนี้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเสร็จช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา หก เดือน ด้วยงบประมาณ สามสิบ ล้านบาทครับ ภายในอาคารประกอบด้วยพื้นที่ให้บริการครบวงจร ทั้งส่วนต้อนรับและธนาคารกรุงไทยที่ชั้นล่าง งานการเงินและสวัสดิการ งานสินเชื่อ และห้องประชุมบนชั้น สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่บุคลากรและสมาชิก ให้ได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพรวดเร็ว และเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลหาดใหญ่จำกัด ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม คน มีสินทรัพย์รวมกว่า หกพันสองร้อย ล้านบาท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินฝากเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบสี่จุดสามแปด ล้านบาท ทุนเรือนหุ้นเพิ่ม สี่สิบสองจุดเก้าหก ล้านบาท ขณะที่ในช่วงวันออมแห่งชาติ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดเงินฝากไหลเข้าสหกรณ์สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ตอกย้ำบทบาทสำคัญของสหกรณ์ในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่องครับ